สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมพาทุกท่านมาเที่ยวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม บรรยากาศเดือนพฤศจิกายนแม่นะครับ ต้องบอกว่าเย็นชื่นชื่นฉ่ำใจสบายใจจะมีแสงแดดบ้างนิดหน่อย แต่มาแล้วเข้ามากราบพระไหว้พระที่วัดห้วยตะโกนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ ชื่นใจงดงาม มีความสุข นะครับ หน้าวัด หน้าอุโบสถนะครับ ทางวัดนี่ติดถนนเลยนะครับ มาง่ายง่ายนะครับ วัดนี่นะครับ ทางวัด วัดนี่นะครับ วัดห้วยตะโกหาไม่ยากนะครับ ติดถนนด้านในนี้นะครับ มีป้ายบอกเลี้ยวเข้ามาตามทางนะครับ ถามใครใครก็รู้จักครับแม่หน้าวัด มีสระน้ำนะครับ มีพระพุทธรูปปาง ปางลีลาโหงดงามนะครับ วันนี้ผมดูตามสายตาเองนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่หลายองค์เต็มไปหมดนะครับ มองเห็นอุโบสถงดงาม รูปทรงสไตล์แบบ ขอมเขมรประมาณนั้นนะครับ หน้าพระอุโบสถหน้าอุโบสถนั้นมีพญาครุฑองค์สีขาวครับ บันไดขึ้นมาก็เป็นพญานาคแน่นอน นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ขึ้นมากราบพระกราบ หลวงพ่อ ประธานพร พระประธานประจำอุโบสถแห่งนี้ โอ้โห ชื่นใจนะครับ ชื่นใจมากๆ พาครอบครัวมานะครับ พาครอบครัวมา เดินชิวๆรอบอุโบสถ ก็ต้องบอกว่ามี สัตว์ในวรรณคดีมากมายนะครับ หลายแบบ หลายอย่าง บางท่าน อาจจะเคยเห็น บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับ สวยงามสวยงาม แล้วก็ นะครับ เป็นปูนแดงก็ คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง ครับ ผมก็ถือโอกาส ไหว้พระเสร็จก็ นั่งสมาธิถวายปฏิปฏิบูชาสักครู่ จิตใจอยู่ที่องค์ภาวนากึ่งกลางกายที่สะดือ นะครับ องค์ภาวนา พิจารณาไปอย่างมีความสุขร่มรื่นชื่นใจนะครับ นะครับ นี่ ก็ต้องบอกว่าในอุโบสถนั้นงดงาม เป็น บรรยากาศแห่งการ ระลึกถึงบูชาธรรมะเกิดขึ้นในใจอย่างสบายๆครับ และ ด้านหน้าอุโบสถก็มี รอยพระพุทธบาท ที่เป็นหินแกะสลักโอ้โห ไม่เคยเห็นที่ไหน นะครับสวยงามมากๆสวยงามมากๆนะครับ คุณลุงที่อยู่ตรง ธูปเทียนดอกไม้ก็มาชี้แนะมาบอก มาบอกเคล็ดลับให้ไหว้มี ทำอย่างไรอย่างไรนะครับมีคาถาด้วยนะครับผมก็ ชื่นใจนะครับตรงกลางรอยพระพุทธบาทนั้น มีลูกแก้วใส ปิ๊งเลยนะครับผมและครอบครัวมาแล้ว กราบไหว้ขอพรนะโมสามจบบูชาคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นะครับชื่นใจทำบุญตามกำลังศรัทธาอย่างมีความสุขนะครับ ก็ แน่นอนครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับแวะมาเที่ยว ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับนครชัยศรีแวะกราบไหว้ขอพรทำบุญนะครับนั่งสมาธิ นะครับที่นี่ ที่นี่นะครับวัด ห้วยตะโกนะครับสวยงามมากวัดห้วยตะโกครับ มาแล้วถูกใจแน่ๆมาแล้วถูกใจแน่ๆนะครับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด ก็แนะนำเชิญชวนนะครับสิ่งดีๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพผมมาบ่อยนะครับผมมาบ่อยแต่ว่า ก็มาทานอาหารบ้างมาเที่ยวบ้างนะครับวันนี้แวะมาที่นี่ ถูกใจถูกใจถูกใจเฮงๆ นะครับสบายใจนะครับก็ขอความเป็นสิริมงคลด้วย หลวงพ่อประทานพร หลวงพ่อ หิน นะครับ ที่วัดห้วยตะโกนี้ประทานพรให้ทุกท่านโชคดีสมความปรารถนา นะครับรวยๆเฮงๆโชคดีโชคดีวันนี้ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถูกใจก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน มีความสุขโชคดีเจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนาทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ